เอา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 เด้อพันปลาเด้อ
พันกับปุ้น
ยังน้อยหนึ่งน้ำแจ่ว
อืม
โอ้ยเอา
เนี่ย
อู้
พันข้าวปุ้นเหมือนพันปลา
พันผักเออมีแต่ผักเต็มอาญะอยู่ พันผักเด้อพันผักเด้
เนี่ย เอาให้มันแน่บ่วงโอ้มันเป็นข้าวขาวนะพี่บักให้
อ โอ้มันหดกินจ้ะ
ปีแล้วมันสิบ่ขาว
เห็นบ่
อืม
ก็มาพากัน
ไป โอ้
จะพักอีก
อืมนี่ใครกินเขาเนาะ
เอาเขาคือบ่มี
อ้ายมึงเห็นจังไดฮะ
<laughs>
ไข่ของผักไข่พันพันเจนุ่งในบ่วงสด โอ้
บ่ทันใจว่ะ
เออ
จานเอาบ่
พักพักสู้ที่มันโยดบอกว่าไง
ให้
พักให้มันโยด
อืม
มันอ่อนแห้งนะงามหน่อยดิ
บางทีว่าบ่กินผักบ่กินผักไว้ที่เพิ่นมีแต่ผักเต็มอาญะ
โอ้ กินปีนั้นมันเห็ดเองมันเห็ดจังไดวะน้ำเจียวเขาอยากกินพันมันนะ
ให้ลูกน้อยเห็นบ่
อืมมันเห็ดจังไดมันนะ
อีแม่พันกินอยู่ค่ะแต่ว่าเจ้าพันกิน
กินบ่เป็นเนาะอีแม่
นี่
เฮ็ดอยู่ว่าของ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งนี่
บ่ เผ็ด
บ่เผ็ดปานใด
โอ้โห เป็นจั่งใดแซ่บบ่
ก็เอาผักมาปานี่โอ้ผักคือ
เตามันคือสูงมันบ่เหมาะกับ
ดำบ่คักปานใด
อืมบ่สมบ่
ดำ อืม
เขาเพิ่งมาขายของไม่ขายเขาก็หาอยู่มันก็มาของ
สบายดีตอนแดงพี่น้องว่าจะขูทุกคนเด้อคนขาวยามแดงมันเกี่ยวอะไรกับคนเกี่ยวก็เกี่ยวมือเนาะคนเอารถลงมาคนสมัยตะกี้ให้มันหาบเอาเลยตอนแรกหันหาบเอาเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้หาบแล้วเดี๋ยวนี้ใส่รถคนเอาอืมคนไปกองไว้ถ้ารถมา แดดตอนบ่ายสองโมงเนาะอืมแดดคักแดดแน่ ตอนแดงสิบ่มีลมคือตอนเช้าบ่ฮะ ตอนเช้าลมลมมีโอ้แดดอยู่แต่ว่ามันเย็น ลมแห้งๆเด้อลมแห้งๆเด้อตอนแรงเด้อ โอ้สมาร์ทคอเลย สมาร์ทคอบ่หนึ่งนี่ <laughs> เดี๋ยวเราใช้เอาบ่าโอ้ยโพดแท้ <laughs> เฮ็ดอีหยังเดียวล่ะเฮ้ย
ต้องอยู่เต้นออกกำลังกาย
อืม
อ่ามันเย็นจริง
แม่งวดตัวนี้บ่มถือผ้าแม่
ว้าอีหมด
โอ้งวดเถอะ <laughs> งวดแต่บ่มถือผ้าไว้อะ เพราะว่ามันงวดถือคอ งวดถืออีสานสิถือผ้าเนาะหัวใหญ่เนาะ มาเลยมาเลยมาเลยมาเก็บข้าวซอยเด้ มาคนข้าวซอยเด้ ให้นี่ยาวเนาะให้นี่ ยาวยาวผู้คนผู้ให้น้อยยาวยาว มาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวข้าวหน้าแดงเด้อบัดนี้นะคนขาวแล้วแล้วก็เกี่ยวข้าวหน้าแดงต่อ <laughs> ปวดหัว <laughs> แล้วคนเอ้ยบ่คนคนบ่คันบ่เคยเฮ็ดเลย
เพื่ออะไร
อืม
ตั้งหัว ตั้งบ่มีดม
มีได้ลมมาลมมากก็คือเก่าหั่นแหละเปียกคือเก่า
ลงมามันก็บ่ฮ้อน
บ่ดำหัวเปียกคือเก่า มาเลยมาเลยข้าวสุกหลายแล้วได้นี่ <laughs> สักกะสามโมงแดง ตอกปงปงปงอยู่ ลงมาแท้ดูมันเขาจะบ่งามนะเด้อพี่น้องเด้อพี่ เขาบ่ค่อยงามท้องถึงไง อืม สู้เขาสู้เขา สู้เขาหน้าหน้าเฮามันแดง เก็บเขาหน้าแดงคู่มือคู่มือเลย คนเขาแล้วก็มาเก็บก็มาเกี่ยวเขาต่อ ได้มือละหายสองหายก็ยังดี สามสิได้ใหญ่ทงใหญ่เติบเด้อ อือพูนน่ะพู พู นั่งร้ายแท้ นะ เขาเกี่ยวจนบ่เขาแม่นบ่
ใช่เป็นอะไรคือเขาอ่ะ
ฮะ
เป็นหน้าคล้ายเขาคนบ่ไหวหรอก
<laughs> เป็นลมก่อน ซ้ำสิได้เงินเป็นลมก่อน
เนาะ ต้องหาเป็นแม่เอง
<laughs> เบิ่งติ
ตอนดูความเนาะขาย โอ้คือว่าความอาบเนาะ
พี่เด็กแห้งเหรอ นี่ ซองไม่ดูเพิ่น นี่นี่ซุ่มเกี่ยวแล้วก็เลยนี่
แถวน่ะก็หญ้าอ่อนเบิดมันเป็นป่า
นี่แถวนี้ก็มีน้อยๆหนึ่งยังน้อยหนึ่งเด้อ นี่แถวนี้ยังน้อยหนึ่งเลย นี่ ยังจะหายยังหนึ่งสองยังสองหายปลายเท่านั้นนะ แล้วก็แถวนี้ก็ยังนี่ยังหนึ่งสองนี่ ปูนบาทนี่แถวที่สามเลย แถวนั้น
เขาอยู่เขาเนี่ย
นี่แถวนี้บ่ดีโหหอดปลายหน้าเลย
เขาถอยคิดข้างหลัง
ให้คิดเพิ่งดังหรอ
กินดีเด้อพวกมึงเด้อ ข่าวมาเสียก้อนกูละจักตัว กินตะโลไปกินแก้ว
<laughs>
เฮ็ดตะโลไปกินแก้วขาวเขาว่ากิน
งัวงัว งัวเจ้าคือกับคือกันกับเจ้าเขาบ่เคยมันโดดนั่น
อีบ่มึงกินดีเด้อ กินบ่ดีเฮ็ดตะโลกินได้นี่ เฮ็ดตะโลเฮ็ดหลอดนั่นชม
อืม
ท่านชมก็อ้วโอ้วันนี้ ถึงได้อยู่ ตากหลอดไว้
กิน
กินบัดนี้ กินจนกว่าคือว่าคือว่าพอดมันเห็ด
โอ้
ยำที่ลงบ่ได้
พูนจักปี จักปีจังว่าหยังบ่ได้
บ่ไหลหรอกหนอคะแนวนี่เจ็บท้องอีดี
แล้วไผมันไปอีแล้วแม่ เออ
ขี่ปลัดปลัดขี่เจ็บท้องขี่เป็นหมูโอ้ย
ถ้าแน่แต่ว่าตอนแดงมันครึมๆบ่เฮ็ดให้แดด
เพราะมีกินเหล้า
เริ่มเกี่ยวไว้แล้วบ่เฮ้ย เริ่มเกี่ยวไว้แล้วบ่ จะเกี่ยวนั่นแหละซะมันคือบ่เข้าเกี่ยวเจ้า
เขาไปเที่ยวข้างๆไปเขา เขาเลยสิไปเกี่ยวตัดนี่เขาเกี่ยวนี่
เกี่ยวโอ้พวกเจ้าคือเก่งแต่แฮะพากันเกี่ยวลงคนหายเด้อบ่ไผได้เอาขึ้นบ่ <laughs> ตอนแรกกินข้าวตอนแรกก็ยังเด้พอปะ ตอนแรกเลยพอปะตอนเช้ากินข้าวกับหยังเด้พอโอ้ยเนาะธรรมชาติเด้ หาแต่แนวกินบ่ โอ้มันไหลกันเหรอโอ้ โอ้มันไหลกัน งัวสองตัวนะ พุ่นน่ะเอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า อืม
ดีได้ที่กับพัวใหญ่ฮะเว้ย ดีได้ที่กับพัวใหญ่
จักจักผู้ใดสิบอกมันมันกิน
มันจะกินน้ำ
กินน้ำบ่ให้มันกินในน้ำแน่นะให้น้องสานะ
ฉันไปบอกมันบ่กินข้าวบ่
เขาว่ามันสิบ่กินข้าวบ่เขาว่า
กินเด้อได้อีมุมเด้อกินดีเด้อ กินของคนเด้อ อีมุม ข้าวเบิด อีมุมอีแดงอีหูแกก อีเหลืองทอง
จะจื้อบ่ทุกโตบ่ซื้อจังไดจังไดก็ได้
จื้อหั่นแหละ
คือสิจื้อคือสิจื้อเบิด
จื้อบ่
ฮะ คนงานใหม่คนงานเลยนี่
อีมุมอีเรื่องทอง
เสือสีดำนี่ <laughs> เสือสีเทาเสือสีดำนี่ คนงานเลยนี่คนงานมาจากไทย อืม
มามาจุดขัด
อืม ลงมาเกี่ยวเขาโดยเฉพาะเลยนะนี่ อันนี้ฮัน อันนี้ข้าวประจำมันเนี่ย สองคนนี่ข้าวประจำเกี่ยวเขาข้าวประจำ <laughs> อันนี้อันฮับจอบตัวเนี้ย <laughs> อยากมาลองอันนี้อยากมาลองของอันนี้ ก็เลยลองมาเกี่ยวเขาเบิ่งปีนี้ <laughs>
ไปใส่
มันไปหูที่เขาดิ
ต้องหายผู้สาวเบิดเงินก็ได้ ไปใช่เลยเนาะ มุมไม้กินนี่นะลูกเว้ย อุ้ยมีเงินเหรอเพื่อนนี่นี่นี่ย้อนนี่โอ้ยอีย้อนกับแขวปันแขวอีทิม สองสั้น
ไม่สิมาเกี่ยววนมาใส่เขาอยู่
เนาะ
ขอเงินมัน
เลยสำหรับวันนี้เขาก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเนาะ นี่ก็คือแบบครึมๆพ้นสิมาทางนี้พ้นตกเลยนะบ้าง นี่ นี่ทางนี้ ทางปากเซ่พ้นตกเลยเลยพี่น้องเลย เลยสำหรับวันนี้เขาก็จะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ สบายดีแล้วพี่น้องเด้อบ๊ายบาย